นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ได้แค่นี้แหละค่ะ เข้าสวนวันนี้เก็บมะละมาปั่นน้ำน้อยหน่ามาสองลูก แก้วมังกรมาสองลูกนะคะ แล้วก็ผักบุ้ง วันนี้จะกินผักบุ้งไฟไฟแดงกันค่ะผัดไว้นะคะ ออกเพิ่งออกจากสวนมาค่ะเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้นะคะของเพื่อนๆไว้นะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายไว้ให้เพื่อนดูนะคะวิ่งบ้านนู้นบ้านนี้นะคะ อ่านะคะได้ส่งมั่งไม่ส่งมั่งก็จอดไว้ให้เพื่อนๆค่ะเพิ่งออกมาจากสวนค่ะเนี่ยออกมาจากสวนนะคะ วันนี้ก็จะผัดผักบุ้งไฟแดงนี่ในสวนหลังบ้านเราเองนะคะเนี่ยเนี่ย ดีกว่าซื้อค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะได้มะละมานะคะวันนี้ได้สองแก้วอยู่ค่ะปั่นได้สองแก้ว น้อยหนาปลอดสารพิษนะคะดูนี่นะคะดูนี่นะคะแก้วมังกรได้สองลูกเลยนะคะจะใส่ตู้เย็นไว้ให้ ปอกใส่ตู้เย็นไว้ให้ลูกชายเลิกเรียนมาจะได้กินนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ ได้ผักบุ้งแล้วนะคะ ปลอดสารพิษนะคะไม่ต้อง ซื้อต้องหานะคะสวนหลังบ้านเรามีอยากกินอะไรก็ไปเดินเดินหาดูนะคะ ไปเดินเดินหาดูนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ว่า เดี๋ยวจะไปถ่ายนะว่าก็บ่ายๆมานะคะว่างๆหน่อยวันนี้ก็คงต้องตัดขี้เหล็กค่ะขี้เหล็กหน้าบ้านนะคะเยอะมากเลย นะ มาต้มไว้แกงนะคะวันถัดไปนะ ตอนไปในสวนไปเดินดูนะคะยอดผักหวานกำลังงามเลยฝนตกค่ะฝนตกยอดผักหวานกำลังงามเลย เมื่อวานก็แกงเลียงไปถ้วยหนึ่งโอ้ยอร่อยนะคะวันนี้ก็สอยบวบลงมาอีกแล้วเพื่อนเอ้ยตั้งสี่ห้าลูก สอยบวบลงมาบวบกำลังแกงเลียงเลย ใส่ยอดฟักทองหน่อยเนาะฟักทองลูกอ่อนๆนะ แกงเลียงเย็นนี้นะคะใส่กุ้งแห้งหน่อย พริกไทยเยอะๆเนาะใบแมงลักเราก็เยอะอยู่แล้วไม่ต้องซื้ออีกแล้วเพื่อนๆนะคะอยู่อย่างพอเพียงค่ะ อยู่อย่างพอเพียงนะคะเศรษฐกิจอย่างนี้อยู่ในกรุงเทพนะคะ อะไรที่พอนะคะปลูกไว้กินเองได้นะคะประหยัดไม่ต้องซื้อต้องหานะคะ ก็จะดีหน่อยนะคะเพื่อนๆนะคะถ้าซื้อทุกอย่างก็ไม่ไหวค่ะทุนทน นี่ค่ะเมนูนะคะที่บ้านก็จะมาผัดนะคะผักบุ้งไฟแดง แต่ไม่ค่อยเน้นใส่น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆน้ำมันหอยใส่หน่อยนึงแต่จะชอบใส่เต้าเจี้ยวนะคะใส่เต้าเจี้ยวอร่อยกว่านะคะ ลองใส่ดูนะคะเต้าเจี้ยว จะเป็นผักบุ้งนานะคะแต่เป็นผักบุ้งขาวนะคะดูยอดเขาเนี่ย จะเป็นผักบุ้งยอดขาวๆนะคะเนี่ย ไม่แดงนะคะเนี่ย อ่อนๆทั้งนั้นเลย กำลังทอดยอดขึ้นนะคะเลื้อยตรงกอหญ้านะคะแต่เดี๋ยวป่าหญ้ารอดเลื้อยขึ้นมานะคะโผล่มาอุ้ยงามมากเลยนะคะ ท่านพี่บอกจะไปตัดบอกจะเพิ่งกัดตัดเลยเธอให้ฉันได้เก็บผัดก่อนนะคะเขาชอบไปตัดทิ้งค่ะ ชอบไปทำอ่าไปตัดอ่า อาหารภรรยาทิ้งนะคะเมียก็ชอบกินจังเลยผัดผักบุ้งเนี่ยนะคะ นี่ก็ได้มาแล้วนี่ค่ะเพื่อนๆ ไปให้อาหารปูให้อาหาร ไปให้อาหารปูกับให้อาหารหอยเชอรี่นะคะเจอฝรั่งก็เลยเอ้ยเจอฝรั่งนะเจอน้อยหนาแล้วก็เก็บนี่ค่ะเป็นกิจวัตรทุกวันนะคะเดินเก็บเนี่ย เก็บลูกมะระเนี่ยเก็บทุกวันอยู่แล้วนะคะเก็บแล้วก็มาล้างล้างนะคะแช่น้ำแล้วก็อันไหนมันเม็ดแก่นะคะแต่ส่วนใหญ่ก็นี่ค่ะล้างประมาณนี้ตัดหัวตัดท้ายก็โยนใส่เครื่องปั่นเลยนะคะ ต้มน้ำไว้ตั้งเย็นแล้วก็จะเอาใส่เครื่องปั่นนะคะใส่เครื่องปั่นแล้วก็มากรองออกนะคะใส่แก้วไว้นะคะใส่ตู้เย็นไว้เอาฝาปิดไว้นะคะ ไว้ เขากินนะคะสามีกินวันละแก้วนี่ก็กินเองวันละแก้วนะคะ แล้วก็ลูกมัดเบอรี่ก็เหลือเต็มต้นอีกแล้วนะคะไม่มีเวลาจะเดินเข้าไปเก็บเลยค่ะเมื่อกี้ว่าจะไปเก็บโอ้ยนะคะก็รีบนะคะรีบมาเตรียมกับข้าวนะคะต้องเตรียมตัวนะคะเฝ้าบ้านเพื่อนนะ เฝ้าบ้านเพื่อนนะทำกับข้าวรอสามีนะคะกินข้าวเตรียมตัว วิ่งอุ้ยเพื่อนเลย วิ่งเข้ากรงจิ้งหรีดตื่นมาสปีดเลยค่ะ ดื่มกาแฟเข้ากรงจิ้งหรีดเลยค่ะ ออกมาวิ่งเข้าสวนให้อาหารไก่นะคะ ให้อาหารไก่นะคะจิ้งหรีดก็ให้แต่เช้ามืดเอาวันนี้นะคะ ไปเข้ากรงจิ้งหรีดแต่เช้ามืดเปิดไฟเอานะคะวิ่งเข้าสวน ให้อาหารไก่ ให้อาหารไก่นะเดินถอนหญ้าเป็นบางส่วนนะคะ เดินถอนหญ้าเดินตรวจตาต้นไม้นะคะเก็บหอยทากออกจากต้นมะละกอค่ะเพื่อนๆเอ้ย ต้องใส่ถุงมือนะคะไม่กล้าจับ <laughs> มันยังไงก็ไม่รู้ค่ะมันขึ้นต้นมะละกอไหมเต็มไปหมด ก็เลยไปเก็บลงใส่ถุงมือไปเก็บเก็บมันนะคะไปเขี่ยเขี่ยลงมันขึ้นตามต้นมะละกอนะคะมันหนีน้ำท่วมนะคะไปกินยอดมะละกอกินดอกมะละกอกินลูกมะละกออ่อนเต็มไปหมดนะคะ ใครรู้วิธีการกำจัดก็แนะนำมาเนี่ยเด้อพี่น้อง รีบให้หัวอาหารหอยเชอรี่ค่ะ ให้หัวอาหารปูนะคะน้ำเยอะนะคะฝนตกบ่อยไปตักออกนะคะไปตักออก จากบ่อให้มันเหลือน้ำน้อยๆกลัวปูจะตายค่ะ เพราะลูกเขากำลังเยอะเลยนะคะ เจอพอดีเลยนะคะได้น้อยหนามาสองลูกนะคะ เก็บมาพอจะได้ปั่นวันนี้ค่ะได้สองแก้วนะคะได้ผักบุ้งอีกนะคะ นะคะได้ผักบุ้งนะคะ ได้แก้วมังกรมาอีกสองลูกนะคะรีบเลยค่ะรีบเข้ามาเลย รีบมาหาเพื่อนๆเลยนะคะวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ฟาร์มด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆค่ะขอบคุณค่ะ